ณ โรงแรมฟอร์จูน แสงจันทร์บีชระยอง ถนนเลียบชายทะเล ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง นายชานะ เอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานแถลงข่าวแสดงความยินดี ในโอกาสที่ Fortune Hotel Group เปิดโรงแรมฟอร์จูน แสงจันทร์บีชระยอง นายสุนทร อรุณานนท์ชัย กรรมการผู้จัดการใหญ่ และประธานคณะผู้บริหารโรงแรม ในเครือฟอร์จูนกรุ๊ป บริษัท ซี พี แลนด์ จำกัดมหาชน เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายสุพจน์ ต่ออาถาน นายอำเภอเมืองระยอง นายอรุณวิชกิจ ผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผน และวิเคราะห์นโยบาย องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง นายวรวิทย์ สุภโชคชัย นายกเทศมนตรีนครระยอง นายฉัตรนุชัย สมบัติศรี ปลัดเทศบาลนครระยอง คณะผู้บริหาร แขกผู้มีเกียรติพร้อมสื่อมวลชน ให้เกียรติร่วมพิธีเปิดโรงแรมฟอร์จูน แสงจันทร์บีชระยอง เป็นจำนวนมาก นายสุนทร อรุณานนท์ชัย กล่าวว่าในวันนี้ด้วยโรงแรมฟอร์จูน แสงจันทร์บีชระยอง เป็นอีกหนึ่งโรงแรมในเครือฟอร์จูนกรุ๊ป ซึ่งได้เปิดกิจกรรมมาแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้มีการตอบรับเป็นอย่างดี ซึ่งถือเป็นโรงแรมน้องใหม่ในเครือฟอร์จูนทั้ง สิบสี่ แห่งทั่วประเทศ โรงแรมแห่งนี้นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของในการเดินทาง ด้านการขยายธุรกิจ และนำเสนอมาตรฐานการบริการอันยอดเยี่ยม ในแบบฉบับมาตรฐานโรงแรมในประเทศ
เราก็ทำอยู่ที่โรงแรมที่อื่นนะ อย่างนครพนมเนี่ย เราอยู่ริมแม่โขงอ่ะ พื้นที่ยาวเป็น กิโลกว่าอย่างเงี้ยเราดูแลให้ เออมันมีสองโรงใหญ่ๆสวยสวยสวยที่นครพนมเชียงของอย่างเงี้ยเราก็ดูแลให้เชียงของก็ริมแม่โขงอีกนะ แล้วมีโอกาสอยากจะเชิญไปเที่ยวนะเชียงของเชียงรายนะฮะนะฮะ เออเชิญชวนนะเดี๋ยว
เย็นนะครับ
นะคะริมทะเลโอ้โหตอนนี้บรรยากาศสวยมาก
ยามพระอาทิตย์ตกเราก็จะได้ชมด้วยนะครับ
มีฉากหลังเป็นไฟเป็นต้นไม้นะคะเป็นเวทีเป็นการจัดงานสวยๆแล้ววันนี้หลายท่านก็แต่งตัวมาตามธีมงานของเรานะคะเป็นบรรยากาศแบบ
เนื่องจากว่าทางขวามือจะเป็นทิศตะวันตก หาดแสงจันทร์นะครับ ตั้งโดยการหันหน้าเหนือใต้
อ่านะคะอโลฮาฮาวายกันนิดนึงนะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลย
จึงทำให้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางด้านซ้ายและพระอาทิตย์ตกทางด้านขวาถือได้ว่า
ใครอยากจะพูดคุยสอบถามในอนาคตนะคะเรื่องของการวางแผนเกี่ยวกับการลงทุนของทางโรงแรมของทางบริษัทในเครือของเรานั้นเป็นยังไงบ้าง
หนึ่งวันได้ดูพระอาทิตย์สวยๆสองเวลาเลยโอ้โหจะดีอะไรขนาดนี้ มีโอกาส